สามนางรำนะคะ
โอ้อันนี้ยังไม่บานอันนี้น่ารักมาก
อะไรเสือ เสือมีอะไร
นี่นี่นี่
เสือ เสือ
นี
โอ้สวยมากเสือดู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 ดอกกุหลาบสวยมาก
่น่ารักมากเลย โอ้สีแดง สีแดงก็มีคุณผู้ชม
เสืออันนี้มันร่วงเพราะว่ามันผลิใบใช่ไหม
ใช่ ช่วงปิดได้ จะไปต่ออะไรให้ได้อีก3 นาทีบวกกับไฮไลท์เป็น8เนาะโอ้
อ้าว
โอ้เจ้าดอกชบา
โอ้ดอกกุหลาบสวยมากท่านผู้ชมดอกกุหลาบสวยมาก
อันนี้ก็จีบกันอยู่นะฮะ คนละต้นนะฮะเขาโน้มเข้าหากันมารู้จักกันนะ ป๊าดดูสีนี้งามมากเลยคุณผู้ชมนะ อะไรร็อกกี้ ร็อกกี้โวยวายอะไรเนาะร็อกกี้นะ นี่นะฮะกล้วยไม้พันธุ์นี้ที่เพิ่งถาม FC ไปเมื่อ2 วันก่อนนะฮะ ว่าเขาเรียกว่าพันธุ์อะไรนะยังไม่มีใครตอบมาให้เลยนะฮะ คุณผู้ชมทราบหรือเปล่าครับเป็นกล้วยไม้ที่ดอกเล็กๆน่ารักน่ารักนะฮะ คล้ายๆกับดอกลำพวนนะแต่ว่าไม่ใช่นะฮะกล้วยไม้จริงๆเลยนะครับต้นขนาดนี้นะฮะ โอ้ สวยมากเลยนะคุณผู้ชมนะ ตอบเข้ามาเข้ามานะครับเขาเรียกว่าดอกกล้วยไม้พันธุ์อะไรนะครับผม สวัสดีทุกท่านในช่องปุ๊นะครับตอนนี้น้องไปส่งนักเรียนนะครับ โอเคก็ดูวิวไปก่อนนะฮะเดี๋ยวพี่เสือจะไปแต่งตัว ฝนจะตกหรือเปล่า
ตกหรือเปล่า พยากรณ์อากาศดูสิ เดี๋ยวเสือพยากรณ์อากาศนะวันนี้ฝนจะตกหรือเปล่า
ฝนตก 20% ตอน8 โมงถึง9 โมง
อุ้ยฝนตกจริงนะ ว้ายดีใจมากเลย
8 ถึง 9
โอ้ยดีใจมากเลย FC ถ้าฝนตกนี่ ยาชีเอ้ยเก็บข้าว
ต้องเก็บต้องเก็บ
กระสอบอยู่ไหนกระสอบอยู่ไหน
อาจจะเก็บเพิ่มตอนบ่ายก็ได้ตอนเช้าอย่าเพิ่งคลี่
อ๋ออย่าเพิ่งคลี่ปิดไว้ก่อน
ปิดไว้ก่อนแล้วตอนบ่ายตากอีกสักครึ่งแดด
อืม
ตากสัก10 โมงถึงบ่าย 2บ่าย 3ประมาณนี้ก็ได้
แล้วก็ตักใส่กระสอบเลย
แล้วก็เก็บเลย ก่อนที่มันจะกรอบกว่านี้
อืม
อะไรเนาะเป็นผู้บ้าน FC อยู่ด้วยกันตรงนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปเธอไปแต่งตัวรำก่อนนะครับ
มันหลุดซ้ายหลุดซ้ายหลุด
มีแนวโน้มว่าฝนจะตกจริงๆแต่ว่าตกไม่เยอะนะฮะตก 20%
เมื่อคืนแสดงว่าเมื่อวานที่โทรหาเกือบทุกคนเลย เขาก็แบบติดต่อเจ้าก็ไม่รับติดต่อย่าก็ไม่รับติดต่อเสือก็ไม่รับติดต่อค่อยก็ไม่รับเลย เขาบอกทำไมคนในโคกหนองนาทำไมไม่รับสายค่อย ค่อยก็เลยบอกว่าค่อยไปกับป้ามาไม่ได้เปิดโทรศัพท์ดูเลยเพิ่งจะเปิดดู
ค่อยก็คิดว่าอยู่คนเสือทำไมไม่ได้ยินเสียง ค่อยนั้นละยินอยู่แต่ตอนข้าล่ำนะ ตอนเล่าโทรมานะเสียงดังก็เบื้องต้นที่เบื้องเจ้ามันรับไม่ได้ เพราะว่าเราล่ำนะเฮากำลังล่ำนะล่ำได้ ก็เลยพิมพ์เสียงมาแล้วค่อยเสียงให้ไปจ้าแล้วเสียงให้เดียว ก็เลยเสียงให้พิมพ์ให้ค่อยก็บอกถือด้วยเราเช็คนะเขาบอกนะ เขาไม่ได้บอกว่าเขาเป็นผู้หญิง แกไม่ได้บอกว่าแก อะไรนะ แกไม่บอกว่าเป็นคน ไม่บอกเป็นคน
ไม่อยากออกงานว่างั้น
ทุกอย่างก็จะวาง ใช่ตอนนี้เราก็ไปใช้
ค่อยเติม500ตั้งแต่อยู่กรุงเทพไป
เราพรุ่งนี้เราใช้หมดไปในวันเดียว
ใช้ได้วันละ400เราไปเลือกของสัก420 450
ค่อยเติม ค่อยเติมไปแล้วค่อยจะเติม400
ก็ใช้ได้
450นะ
เสร็จแล้วเราก็เก็บไว้ใช้วัน
ถ้าเราจะไปใช้เราก็ไปเติมอีก
เติม
เขาให้งบเราก็
ของเรา2,000ของเขา2,000ก็เป็น4,000ถ้าเราใช้วันละ400ก็ได้10 วัน
เดือน เดือนหนึ่งเดือนหนึ่ง
ก็ถึงสิ้นปี
ทำไมสิ้นเดือน
ไม่ใช่ก็ให้ระยะแค่นี้
โอกาส
อ๋อ
แต่ไม่ได้ใช้ว่า400ทุกวัน สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ขออภัยที่จะปิดเสียงมานานแล้วลืม ขออภัยครับเมื่อกี้ไปแต่งตัวก็เลยปิดเสียงไว้เพราะว่าไม่ได้ดูว่าตัวเองปิดเสียงอยู่นะ สวัสดีทุกท่านที่ชอบปุ๊แม่น้องมิวนะครับปุ๊ไปส่งน้องนะฮะไปส่งนักเรียนนะเราเอาโทรศัพท์ไว้กับเสือพาไป เดี๋ยวเราจะไปดูกันของที่เสือ มันให้ด่านแค่2 อันเองนะคิด7 8 นาทีอยู่
ยืนยันเหรอย่า ยืนยันเหรอ
เขาต้องส่งเป็นเวลาใช่ไหม
เก็บลูกทีนะเขาบอกให้เราเก็บลูกที
ดูดิดูดิ
เป็นแม่เพื่อนบอกว่าเป็นแม่เพื่อนเป็นแม่เป็นแม่เป็น
ทำไมมันเก่าขนาดนี้
เดี๋ยวเขาไม่
เหมือนผ่านสมรภูมิมาแบบ เหมือนไปโดนน้ำท่วมมาแล้วดูดิ
ก็ยังใช้ได้ดี
ไม่ดี
ไม่ดี
ใช้ไม่ดีรุ่นนี้
เดี๋ยวไปเอา
ของเสือมันกี่ปีแล้วของค่อยเพิ่งจะปีเดียวเอง
เดี๋ยว
แต่เขาไม่ได้เหมือนใช้มาแล้ว3 ปี
เออเพิ่งจะปีเดียวเองเพิ่งซื้อทีหลังป้าในบ้านอีก
มันให้จองอยู่นะ1,000เป็น300มันให้จองอันหนึ่ง
เดี๋ยว มันกลัวเราไม่เอา
มีราคา 3 4 40,000แล้วก็40,000กว่า
ทำที่ทำเลยอันนี้
อันสุออกโลก ทางมือถืออะไรทีดี
แต่อันนี้ดีกว่านะความจริง
คนมีคน
อืมกว่านะ
ค่อยรู้สึกว่า
เออ
อะไร
แต่นี่ ความมีแต่ค่อยไม่รู้
40,000ไม่ได้ รุ่นใหม่ ไม่แพง
ไม่แพงไม่กี่หมื่นสอง
เขาจะมีตังค์
ไอ้นี่เนี่ยค่อยจะพูดให้ฟัง
ลุงพันธุ์ก็เห็น
เอ๊ะเดิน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 ไปมันจะไปคุยเรื่องอะไรเนี่ย
อืม
ไอ้นี่คุยเรื่องกินเขามีมานะ
อืม
ค่อยนั่งดูเขา
แต่เขาเป็นคนนอกเขาไม่ได้มีผลอะไรกับเรา
ใช่เขาบอกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะก็คุยกันนะพูดถึงลุงพันธุ์ เราจะได้มีความรู้ ป้าที่บ้านที่จะตะลุ่ม
ถึงกับตะลึงลุงพันธุ์ เขาบอกป้า ฟังเฉยๆ
มีอะไรมีอะไร
ทุกคนรักทุกคนอยากมาอยู่แต่เขาบอกว่าภารกิจ ก็โน่นนี่นี่นั่นเขาก็พูดแบบนี้นะเราก็ไม่รู้
อืม
เนาะ
คือปุ๊บเมื่อวานเนี่ย
ปัจจุบันเรา
เมื่อวานนี้เอาอย่างนี้ดีกว่าตั้งแต่เมื่อวาน
เออ ครับ
ถึงนครพนมแล้วแหละ
ครับ
เราก็เลยบอกป้ามืด ป้าที่บ้านนะมีลางสังหรณ์เหมือนจะเจอลุงพันธุ์ยังไงไม่รู้เหมือนลุงพันธุ์จะไปหาพวกเรานะ
คือมีลางสังหรณ์ขึ้นมาเฉย
ใช่อยู่ๆก็พูดอยู่ในรถก่อนที่เราจะไปถึงตรงนั้น
ๆอืม
อืม
นั่นแหละ พอเราไปถึงปุ๊บ
เอามาปะ
ก็ลงรถไปธรรมดาเนี่ยก็คุย
เออเออ
ครับ
ป้าเนี่ยไปได้บัตรคิว076บัตรคิวที่จะเยี่ยมเข้าลุงนะ
ตัวเลขสวย
อืม
ใช่076เขายังจำได้เลย
บ้านเลขที่ 0267
แล้วก็ป้าก็ให้ดูปุ๊บ
อืม
สงสัยป้าบอกว่าเราจะเป็นคิวที่3 จริงๆคิวที่3จริงๆไปถึง
เออ
อืม
ปุ๊บเขาก็เรียกคิวแรกประมาณ10คนเข้าไปแล้วพอนั่งอีก15นาทีคิวนั้นนะออกแล้วก็คิวที่2เข้าคิวที่3เป็นคิวป้าก็นั่งรออยู่นะก็ประมาณ30นาทีเนาะ2คิวใช่ไหม
อืม อืม
อืม
คิวละ15นาทีใช่ไหมก็นั่ง อยู่กับป้า2คนนี่แหละนั่งรอพลาเขาเรียกคิวที่3ปุ๊บ ป้าเข้าไปปุ๊บ มันจะมีประตูอีกชั้นหนึ่งเห็นไหม
เออ
ป้าเข้าไปถึงประตูนั้นปุ๊บลุงพันธุ์มามองค่อยแบบนี้เอ้าเจ้ามาได้ไงก็ไป
อืม
ป้าเพิ่งเข้าไปเยี่ยมลุงเมื่อกี้นี่เองว่างี้เนาะถ้าเกิดยังไงก็ป้าก็จะบอกลุงว่าวันนี้ใครมาเยี่ยมบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืม อืม
ก็นอกนั้นก็ค่อยก็นั่งคุยกับลุงพันธุ์ลุงพันธุ์ก็โอ้โหอ้วนแบบค้างนี่แบบ ก็ตัดผมบ๊อบๆเลยนะแกไม่ได้หัวละล้านนี่
แล้วผมหงอกเหมือนเดิมไหม
ไม่มีแกแบบตัดผมแบบคล้ายๆแบบผมยาวๆอ่ะนั่นแหละ
อ่า
เพราะว่าเขาต้องแต่งเสื้อผ้าให้ดูดีเข้าสังคมเขามีการอบรมเข้าบริษัท
ใช่ ใช่ ใช่
อืม
แล้วก็คุยกันบอก ฝากความคิดถึงคนน้องคนนี้คนนี้คนนั้นทุกคนนั่นแหละแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องโทรศัพท์ใช่ไหม
อืม ครับ
อืม
เราคุยกันเรื่องโทรศัพท์เขาก็เลยมาถามค่อยบอกว่า
ป้าดา เอากุญแจออฟฟิศได้เลย
เจ้าใช้โทรศัพท์รุ่นไหน
อยู่ในใครเข้าไปใครเข้าไป
อืม
ค่อยก็บอกเขาก็เลยชี้ว่ารุ่นนี้
ใครเข้าไปมันอะไรอยู่พวกนี้หลานนั่นแหละ
อืม
บอ
พวกหลายๆ
เขาบอกว่า ค่อยอ่ะเป็นคนนอกอ่ะค่อยดูหมดเลย แบบว่าแต่
ดูให้ทุกช่อง
ความชัดคมแจ๋วอะไรเนี่ย
พี่พง โอ้พี่แมนพี่ปุ๊กอ่ะ
เจ้าสุดยอดเลยเพราะว่าเขาดูในจอใหญ่นะเสือ
อืม
เขาดูจอใหญ่
ไม่เห็นเหรอ
แล้วเขาก็มาถามลุงพันธุ์ว่าป้าไทยบ้านใช้โทรศัพท์รุ่นไหน
เดี๋ยวไม่เห็น
อื
ลุงพันธุ์ก็เลยมาขอดู
อืม
ค่อยก็ให้ดูเขาก็ถามราคาค่อยก็บอกเขาก็บอกป๊าด บอกว่าอย่างงี้เขาบอกว่าดูทุกช่องเลยนะดูความแบบ
อืม
ว่าช่องอะไรเนี่ยแบบชัดคมอะไรแบบเนี้ยเออ
เพราะเขามีเวลา
นั่นแหละถึ
พอเขามีเวลา
ง
อืม
ยอดดูของป้าท้ายบ้านถึงดูนานไง
แล้วก็
FC ดูนาน 7 นาที8 นาทีนะ
ใช่ใช่ใช่ ถึงมีคนดูน้อยจริงแต่ดูนานนะ
อืม
เออ
เออดูนาน
อืม
ดูนานจริง
ภาพสวย
ที่ป้าท้ายบ้านซื้อใหม่ล่าสุดนี่บ่
ๆภาพ ใช่ ลุงพันธุ์แกก็เลยมาขอดูก็เลย
ภาพมันสวย
อ๋อ
เรื่องทั้งเรื่องมาก็แกจะมาดูขอโทรศัพท์ดูโทรศัพท์ค่อยด้วยเพราะว่าแกก็ทำงานอยู่ใกล้ๆตรงนั้น
มาขอดูโทรศัพท์
อื
อืม
เขาบอกโทรศัพท์ค่อยรุ่นไหน
ม สาขาของเขาอยู่ใกล้ๆนั้นเลยอ๋อ
อืม นั่นแหละ นั่นแหละก็เลยกลายเป็น
อ่า
ทั้งหมดทั้งมวลแบบนี้
พอเห็นพวกเราลงคลิปว่าป้าแตนเดินทางปุ๊บ
อืม
อืม
เขาก็เลยไปรอ
อืม
แต่ไปไม่ทันป้าแตน
<chuckles>
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
อืม คลาดกันกี่นาที
แป๊บเดียว มันเห็นไอ้ห้องไหมไอ้ห้องที่เราไปครั้งแรกที่เราไปยื่นบัตรนะพี่แอน
อ่า
เออเออ
ห้องนั่นแหละ
อ่า
ปั๊บเข้าไปอะลุงพันธุ์ก็มาอ้าวมาได้ไงเนี่ยอย่างงี้เลย
เออ
อืม
อุตส่าห์ว่าจะไปดักรอป้าเลย
เรียกว่าเพียงเสี้ยววินาที
ใช่อืม
อืม
อืม
เออแล้วก็นั่งคุยกับแก ประมาณ15 นาทีแหละป้าก็ออกมา
อืม
ตอนนี้แกก็อยู่
อยู่นั่นแหละนครพนมแหละอืม
นครพนม
ก็งานของเขาเป็นสาขามีสาขาแต่ละจังหวัดไง
อยู่นะ อืม
แสดงว่าเขาดูแลอยู่ที่นั่น
ศูนย์เป็นศูนย์ center นะ
อืม
เออ
แล้วก็ ค่อยฝากเงินไปเยี่ยมลุงดีเด้อวันนี้แก
อื
อืม
ม
มันไม่ทันแล้ว
แต่ไม่ทันแล้ว
ป้าบอกเออว่าจังไหนเดี๋ยว
อืม
ถามถามเรื่อง
คราวหน้า
รอบหน้า
ธุรกิจแกรุ่ง
อืม แล้วพอออกมาปุ๊บ
น่าจะรุ่ง
รีบไปซื้อท่อเลย
คงจะรุ่งอะไรแกมีเงินมีทองฝากให้ลุงใช้
อืม อืมแล้วก็อ้วนด้วยหน้าตาดีอะ
เออ
อื
กิน
อ่ะสำหรับ
ม
ดีอยู่ดีปะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะก็
อืม
ป้าท้ายบ้านก็เล่าวินาทีเจอ
เล่าสู่เรื่องเพื่อนๆ
เรา
ป้า
เก่าๆ
ถึงลุง
ลุง
ครับ
พันธุ์
พันธุ์
ผม
นะคะไม่ได้เจอกัน
นะคะสวัสดีค่ะ